กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Destination of Speed ยังอยู่กับผมปาล์มน้องมีนอาเบสเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้มาอัปเดตข่าวสารวงการแวดวง
ค่ะ
Motorsport กันบ้าง สุดสัปดาห์นี้เนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับ MotoGP ฮะ
อ่ะ
เว้นไปสองอาทิตย์
อ่า
เดี๋ยวนะคะมีคำถามอีกแล้วค่ะ
จ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ช่วงที่จะมาสงสัยนะน้องมีน
ขอสงสัยสักนิดนึง MotoGP เนี่ยนะคะกับ World Superbike แตกต่างกันยังไงอะคะก็พันซีซีเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะนาเบส
ก็แข่งระดับโลกเหมือนกันเพียงแต่ว่าในตัวเครื่องยนต์กับการออกแบบสร้างของ MotoGP เนี่ยกติกาในการสร้างรถแตกต่างกับ
ค่ะ
Superbike
อื
การในการสร้างรถอ๋อ
ม
ครับเขาอนุญาตให้ทีมผู้ผลิตสร้างรถขึ้นมาไม่ได้เป็นรถที่ผลิตจำหน่าย
อืม ค่ะ ผลิตมาแล้วอ๋อ
นะฮะ
สำหรับ MotoGP
คือถ้าจะไปหารถที่มาร์คมาเกสขี่หรือว่า
อืม
รอสซี่ขี่หาไม่ได้ในท้องตลาด
มันเป็นรุ่นมันเป็นรุ่นเรียกท้องตลาดเหมือนกัน อาร์ ซี สองหนึ่งสอง R
อ่าแต่ว่าถ้าตัว
Yamaha วาย แซด
แต่ว่ามีการ customize อะไรขึ้นมาถูกไหมคะสำหรับแข่งขัน
เอ็ม วัน กติกาครับอยู่ที่กติกา
โอเค
อ่ะนะครับนี่เป็นเรื่องราวที่เดี๋ยวไปติดตามความเคลื่อนไหวว่าสุดสัปดาห์นี้นักแข่งแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงข่าวสารของสนาม
อืม
Chang International Circuit นะครับว่ามีอะไรที่ต้องอัปเดตกันบ้างในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาไปติดตามนะครับในช่วงนี้ครับช้าง World Speed Focus ครับ มาร์ค มาเกส นักบิดดีกรีแชมป์โลก MotoGP สอง สมัย จากทีมเรปโซฮอนด้ายืนยันใช้ตัวถังรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวอร์ชั่นปี สองพันสิบสี่ ในการแข่งขันช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ เนื่องจากยังไม่พอใจกับรถแข่งเวอร์ชั่นปัจจุบันปี สองพันสิบหก โดยยอดนักบิดชาวสเปน เผยก่อนลงแข่งขันศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก MotoGP สนามที่ เก้า ในรายการเยอรมันกลางปรีที่แซกเซนริงเซอร์กิตประเทศเยอรมนีสุดสัปดาห์นี้ว่า หลังจากทำการทดสอบด้วยรถเวอร์ชั่นใหม่มาหลายต่อหลายครั้งทำให้รู้ได้ว่ารถคันใหม่ยังไม่ดีพอ ซึ่งทำให้ตนเองจะยังคงใช้แชสซีของรถคันเดิมในปี สองพันสิบสี่ ต่อไป จนกว่ารถใหม่จะได้รับการปรับปรุงที่ลงตัวกว่านี้ ส่วนสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ MotoGP สองพันสิบหก ก่อนลงแข่งขันสุดสัปดาห์นี้ ยังคงเป็นมาเกส ซึ่งเป็นแชมป์เก่าในสนามนี้เมื่อปีที่แล้ว ที่มีคะแนนสะสมนำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คะแนน ตามด้วยคอเก้ ลอเรนโซ จากทีมโรงงานยามาฮ่าที่มี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน และอันดับที่ สาม เป็นของวาเลนติโน รอสซี่ ยอดนักบิดจอมเก๋าจากยามาฮ่ามี หนึ่งร้อยสาม คะแนน ขณะที่แจ็คมิลเลอร์ ผู้ที่สร้างเซอร์ไพรส์คว้าแชมป์ในสนามที่แล้วที่เนเธอร์แลนด์ มีอยู่ สามสิบสาม คะแนน รั้งอันดับที่ สิบสาม ของตาราง ด้านฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์นักบิดหนึ่งเดียวของไทยในรุ่น โมโต้ ทู สังกัดทีมอิดิมิสึทีม Honda Asia ยืนยันพร้อมเรียกความฟิตกลับมาลงแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้อีกครั้งหลังเข้ารับการผ่าตัดที่มือซ้ายจนต้องพลาดในการแข่งขันสนามล่าสุดที่เนเธอร์แลนด์โดยฟิล์มเตรียมนำรถแข่งหมายเลข สิบสี่ ลงบิดจับเวลาในรอบฝึกซ้อมที่สนามแซกเซนริงในวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ ขณะที่ความเคลื่อนไหวในศึกฟอร์มูล่าวันโตโต้ วอล์ฟทีมบอสของ Mercedes จี พี ยืนยันนิโค รอสเบิร์กนักซิ่งชาวเยอรมันยังคงอยู่ในแผนการทำทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าแม้จะมีปัญหาในสนามกับลุยส์แฮมิลตันเพื่อนร่วมทีมอยู่บ่อยครั้งพร้อมเผยว่าทีมกำลังพิจารณาต่อสัญญากับนักขับวัย สามสิบเอ็ด ปีออกไปในปี สองพันสิบเจ็ด หลังสัญญาของรอสเบิร์กกับ Mercedes กำลังจะสิ้นสุดลงในสนามสุดท้ายของฤดูกาลนี้ ปิดท้ายกันที่พีรพงษ์หลุยบุญเป่งนักบิดดาวรุ่งสังกัด Yamaha Thailand Racing Team เผยเป็นประสบการณ์สุดพิเศษกับการบินไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ร่วมกับ วี อาร์ สี่สิบหก Riders Academy ที่ประเทศอิตาลีซึ่งเป็นความร่วมมือของ Yamaha กับศูนย์ฝึกของวาเลนติโน รอสซี่ยอดนักบิดแชมป์โลก MotoGP โดยพีรพงศ์ถือเป็นหนึ่งในห้านักบิดจากเอเชียที่ได้รับโอกาสให้เข้าร่วมแคมป์ในการ train แบบเต็มรูปแบบทั้งในการเข้ายิมที่สนามมิซาโนเวิลด์เซอร์กิตภายใต้รถแข่ง Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ ทรี และ วาย แซด สองห้าศูนย์ เอฟ มาอัปเดตส่งท้ายในช่วงก่อนจบรายการแบบนี้เหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ
นะครับกับเรื่องราวในวงการ Motorsport นะครับก็อย่าลืมติดตาม
ใช่แล้วค่ะที่สำคัญมีคำถามมาถามนะเบสแน่นอนค่ะ
คิดไปแล้วใช่ไหม
คิดไว้แล้วคิดไว้แล้วเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วรับรองสัปดาห์หน้ามีแน่นอน
ฝันเป็นคำถามทุกคืนน่ะ
เอ
ถูกต้อง
อดีดีดีพี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบ
อาทิตย์หน้ามีคำถามแน่นอนค่ะ
อ่ะแต่ว่าค่ำคืนนี้เวลาของเราสามคนหมดแล้วเหมือนเดิมขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะ Honda Big Wing ค่ะ เรียบทางด่วนรามอินทราค่ะ
อ่ะนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่เหมือนเดิมครับทุกคืนวันพฤหัสบดีห้าทุ่มครึ่งแบบนี้กับ Destination of Speed นะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ